พามาชมหม่อนผลยาวครับ ยาวขนาดไหนก็ยาวได้เป็นคืบเลย พันธุ์ไต้หวันแม่ช่อ เป็นหม่อนนำเข้านะครับจากไต้หวัน ออกผลง่าย ออกผลเป็นช่อ ใบแก่หลุดร่วงจะออกมาพร้อมยอดแล้วก็ผล รสชาติหวานไม่ติดเปรี้ยว มีกลิ่นหอมขึ้นจมูกเวลาทาน ผมก็จะปลูกไว้ในกระถาง ต้นก็จะมีสีเทาครับ ใบก็จะบางๆ สีเขียวอ่อน เป็นรูปหัวใจ ขอบใบก็จะเป็นเหมือนฟันเลื่อยหยักถี่ๆ ปลายใบก็จะเป็นติ่งแหลม ต้นนี้ก็เริ่มออกผลแล้วครับ ผลอ่อนก็จะมีสีเขียว มีขนสีขาวอยู่รอบๆ ผลเขาเริ่มแก่ก็ขนก็จะค่อยๆหลุดร่วง เริ่มแก่ขึ้นมาอีกก็ผลจะเริ่มขยาย สีก็เปลี่ยนจากสีเขียวแก่เป็นสีเขียวอ่อน ผลนี้ก็ใกล้สุกแล้ว มีสีชมพูปนเหลือง ผลก็จะขยายขึ้นนะครับ
พรุ่งนี้น่าจะทานได้แล้วครับ
อันนี้ผลแก่จัดนะครับ จับนิดเดียวก็หลุดละ
อ๋อ หลุดจ้อย
ผมก็จะวางระบบน้ำเป็นแบบมินิสปริงเกอร์ไว้นะครับ จะได้สะดวก ไม่ต้องเสียเวลาในการ รดมือเยอะ
วันนี้หม่อนไต้หวันแม่ช่อนะครับ ตอนนี้ของเราก็สุกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเก็บ ต้องห่อไว้นะครับ ไม่งั้นก็จะโดนมด อ่า โดนนก นก โดนนก กิน ก็มาชิมกันครับวันนี้ อุ้ย ร่วงเลย อ่ะ นี่นะครับ สีเขาก็จะออก ดำๆ เหลืองเขียวนะฮะ วันนี้ได้โอกาสชิมนะครับ ไม่ได้ล้าง อินทรีย์ครับไม่ต้องกลัว อืม หวานจัด หวานมาก หอมด้วย ผ่าน
เลี้ยงง่ายตายยากครับ ออกผลดก เลี้ยงในกระถางก็ได้กินนะครับ ก็แนะนำให้ปลูกไว้ประจำบ้านครับ ติดสวนไว้ครับ